กลุ่มที่สองครับนะกลุ่มที่สองต้องระวังแล้วก็ปรับตัวครับคือธาตุทองแล้วก็ธาตุไม้กลุ่มนี้ครับไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้แต่มันต้องออกแรงเยอะกว่าปกติหรือว่าต้องระวังในเรื่องของการปรับตัวเป็นพิเศษนะครับ อาชีพธาตุทองครับก็คือถูกไฟหล่อหลอมนะครับกลุ่มนี้จะเจอแรงกดดันที่สูงนะนะ อาชีพอะไรบ้างครับการเงินนะอาชีพเกี่ยวกับโลหะนะครับการธนาคารตลาดหุ้นไฟแนนซ์นะรวมถึงเครื่องจักรนะ รถยนต์ก็ใช่นะรถยนต์ก็ใช่จะเจอความผันผวนหนักจะต้องบริหารจัดการความเสี่ยงให้ดีนะครับอย่าประมาทเด็ดขาดนะอีกตัวหนึ่งครับอาชีพธาตุทองก็คือในเรื่องของกฎหมายนะหรืออาชีพที่ต้องตัดสินใจนะครับผู้พิพากษาทนายความปีนี้นะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คดีความจะเยอะมากแล้วก็จะซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับต้องใช้ความอดทนสูงนะครับอาชีพธาตุไม้ครับนะ ไม้เนี่ยมันเป็นเชื้อเพลิงของไฟก็เลยต้องเหนื่อยเพราะไม้มันต้องให้ไฟไปเผานะประมาณนี้นะ การศึกษาสิ่งพิมพ์ครับครูบาอาจารย์งานเขียนสื่อสิ่งพิมพ์ธุรกิจกระดาษนะจะต้องนั่งทำงานหนักมากขึ้นต้องพยายามมากกว่าเดิมถึงจะเห็นผลลัพธ์นะการเกษตรสมุนไพรนะครับเกษตรก็เป็นเกษตรบางอย่างอันนี้เนี่ยที่ผมบอกเนี่ย ถ้าเกษตรเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาที่ดินพัฒนาอสังหาริมทรัพย์พัฒนาที่ดินพัฒนาสิ่งปลูกสร้างพัฒนาพืชผลทางการเกษตรในการพัฒนาที่มันจะให้มันออกมาเป็นรูปเป็นร่างเงี้ยมันโอเคการเกษตรสมุนไพรอย่างเงี้ยเสื้อผ้าสิ่งทอผลไม้เจอปัญหาในเรื่องต้นทุนหรือว่าสภาพอากาศที่แปรปรวนในปีหน้านะครับชี้ชัดจะเต็ม